ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตน้องควายนะครับที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ จะมาอัปเดตให้ชมนะครับก็มาเมื่อวานนะครับตอนเย็นนะครับหลังจากที่ผมอัดคลิปแล้วนะครับก็ค่ำๆนะครับเขาก็เอามาส่งนะครับ เนี่ยครับ น้องควายทั้งหมด ที่มาใหม่นะครับสี่ตัวนะครับผมยังไม่ปล่อยนะครับก็คือเรามัดไว้ก่อนนะครับเนี่ยครับ มัดไว้มัดตัวแม่ไว้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะแก่นะครับ อันนี้ออกลูกใหม่นะครับลูกเขาก็ประมาณน่า น่าจะสองสามสัปดาห์มั้งครับเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับลูกเนี่ยครับ ตัวนี้ค่อนข้างค่อนข้างไม่กลัวนะครับค่อนข้างคุ้นนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้นะครับ เฮ้ยมาดูดิ เนี่ยครับเล่นได้นะครับในตัวเนี้ยอีตัวเนี้ยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ลูกของตัวเนี้ยครับ แต่มันมันมาพร้อมกันนะครับมาพร้อมตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ยน่าจะเป็นแม่ลูกกันตัวนี้เขาน่าจะเปลี่ยนไปนะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเนี่ยครับ มันวิ่งนะครับวิ่งร้องตลอดเลยนะครับคาดว่าตัวนี้ไม่น่าใช่แม่แม่ของเขานะครับไอตัวนี้มันตัวมันจะเท่าเท่ากำไลทองนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่ลูกตัวนี้ครับเพราะว่ามัน มันยังไม่น่าจะยังไม่หย่านมนะครับใครมีความรู้เรื่องควายก็บอกผมด้วยนะครับเนี่ยครับตัวนี้ครับเหมือนมันร้องไห้ด้วยหรือว่าตามเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ครับตัวนี้ท้องนะครับเนี่ยครับตัวเนี้ย ตัวนี้ท้องนะครับ นี่ นี่ครับมาจากมาจากไหน <laughs> นี่ครับมาจากอ่างทองนะครับเนี่ย มาจากอ่างทองแล้วก็มาลงไว้บ้านเพื่อนผมนะครับแล้วก็เพื่อนผมก็โทรมาถามว่าจะเอาไหมนะครับผมก็ผมก็จัดมาเลยนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะไม่เอานะครับแล้วก็ พอดีว่า คิดไปคิดมาก็ก็เลยเอามาไว้นะครับเนี่ยครับ นี่ตัวนี้ท้องครับน่าจะ น่าจะให้ลูกเร็วๆนี้ครับ ถ้าควายตัวนี้ท้องนะครับผมคิดว่าควายลูกมันน่าจะโตกว่านี้น่าจะเท่าไอ้นู่นนะครับน่าจะเท่าไอ้บัวลอยนู่นนะครับ แต่ตัวนี้มันยังเล็กอยู่นะครับเนี่ย แล้วมันก็มันก็ ไม่ไม่ค่อยอยู่กับใครเลยนะครับมันก็อยู่ใกล้ๆตัวนี้บางบางทีนะครับบางทีมันก็วิ่งไปนู่นนะครับลวดก็ไม่กลัวนะครับวิ่งไปออกไปนอกนู่นแล้วก็วนวนวนกลับมานะครับ มันนี่โอ้โหมันนี่อยู่นี่มาเร็วมันนี่มาพี่เร็ว นู่นครับไอ้มันนี่ <laughs> มาเร็ว มาเต้าหู้ไปเรียกมันนี่มาเร็ว เดี๋ยวไปพายมันนี่มา มันนี่ตามันฟางๆนะครับ เนี่ยครับสำหรับสี่ตัวนี้นะครับผมก็เอาไว้ข้างนอกนี่อยู่นะครับเนี่ยครับมัดมัดอยู่ไว้ข้างนอกนะครับแล้วก็สามตัวของผมอยู่ในคอกนะครับผมกลัวมันทะเลาะกันนะครับแต่ว่าก็ยังยังไม่เห็นเขาทะเลาะกันนะครับเนี่ยครับตัวนี้พวกนี้ปล่อยได้นะครับเพราะว่ามันอยู่นี่อยู่แล้วนะครับเป็นเจ้าถิ่นเก่านะครับเนี่ยครับ สามตัวนะครับแม่ชบาไอ้บัวลอยนะครับแล้วก็น้องกำไลทองนะครับพวกนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ พวกนี้นี่ขายไม่ได้นะครับเนี่ยครับไอ้ที่มีกิ๊บติดหูเนี่ยขายไม่ได้ แต่ว่าไอ้ลูกที่เกิดใหม่นั่นของผมนะครับ เนี่ยนะครับเขาจะมีกิฟติดหูนะครับเป็นประวัติของแม่ควายนะครับเนี่ยครับ เป็นควายที่เขาไถ่ชีวิตมานะครับ แล้วก็มาให้เกษตรกรเลี้ยงนะครับ เนี่ย พวกนี้ได้มาฟรีนะครับไม่ได้เสียตังค์นะครับนี่ผมก็ ไหว้คอกควายนะครับ ก็ตามความเชื่อโบราณนะครับเอาสัตว์ใหญ่เข้าบ้านนะครับต้องต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับผมก็บอกนู่นนะครับบอกศาลเจ้าที่ผมแล้วก็บอกเจ้าที่คอกควายนะครับนี่ก็มีการเลี้ยงนะครับมีการ เลี้ยงก็คือ เป็นพวกพวกเหล้าขวดไก่ตัวอะไรประมาณเนี้ยครับเนี่ยครับผมเลี้ยงประจำนะครับตั้งแต่ทำคอกควายมาก็สองสองครั้งสามครั้งนะครับ ให้เขาปกปักรักษาน้องควายของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะขยายเล้านะครับเนี่ยครับขยายนะครับ ให้มันเต็มพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวไปหาตัดไม้ก่อนแล้วก็จะไอ้พวกนี้ก็จะอยู่ข้างในด้วยกันได้ครับเดี๋ยวอีกสักสองสามวันนั่นเลยครับผมจะปล่อยเขานะครับให้เขาคุ้นที่คุ้นที่นอนก่อนนะครับ เนี่ยครับไม่รู้จะเลี้ยงไหวหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็หลายอย่างด้วยนะครับคอกนกยูงก็ยังไม่ได้ทำนะครับคอกควายก็ยังต้องต่อเติมนะครับ นี่ครับแต่ว่าก็ต้องหาเวลานะครับหาเวลาเพราะว่าผมไม่มีงานประจำอยู่แล้วนะครับผมผมเป็นเกษตรกรเต็มตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวหญ้านี่ก็รดน้ำทุกวันนะครับเพราะว่ามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาเราต้องปลูกหญ้าเพิ่มนะครับปลูกหญ้าหวานอิสราเอลปลูกหญ้าเนเปียนะครับปลูกเยอะๆนะครับ ที่ผมเยอะครับถึงนู่นนะครับ <laughs> แต่ว่าตอนนี้น้ำมันไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวต้องเดินระบบน้ำใหม่นะครับนี่นี่เล่นกันเนี่ย <laughs> ไอตัวน้อยเนี่ยตัวน้อยเนี่ยมันไม่ค่อยแหนะครับไม่ค่อยแหก็คือไม่ค่อยกลัวนะครับผมจับเล่นได้นะครับเนี่ยครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อตัวนี้ผมว่าจะเลี้ยงไปจนโตเป็นพ่อควายเลยถ้าเป็นไปได้นะครับ นี่ครับ มาพี่เร็วมา เนี่ยครับจับได้ ถ้าเป็นอีกกำไรทองนี่วิ่งหนีไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะจะเอานมนะครับให้ตัวเนี้ยครับตัวนี้มันน่าจะหิวนมนะครับฟางก็กินนิดหน่อยๆนะครับเนี่ยมันยังเล็กอยู่ น่าจะประมาณสัก ไม่ถึงน่าจะไม่ถึงห้าเดือนนะครับผมคิดว่านะครับในในสายตาผมนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวก็ใครมีความรู้เรื่องควายนะครับที่ไม่มีนมแม่กินนะครับเราสามารถเอานมอะไรให้กินบ้างนะครับผมบอกผมได้นะครับ ผมจะหามาให้มันกินนะครับจะเป็นลูกป้อนนะครับเลี้ยงไป เพราะว่าไอ้ตัวนี้กับอีบัวลอยเอ้ชบามันไม่ให้ตัวนี้กินนมนะครับผมก็ไม่รู้จะทำไงครับมันก็กินฟางบ้างแต่มันกินไม่เยอะนะครับผมกลัวมันจะผอมตายไปก่อน <laughs> เนี่ยครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ชมนะครับตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างก็จะมีอายุมาก ประมาณถ้าเห็น คนที่เขาเคยเลี้ยงนะครับเขาดูดูว่าน่าจะมาประมาณ แปดเก้า ปีครับตัวเนี้ย เนี่ยครับเขานับตรงไหนก็ไม่รู้เห็นเขานับตรงเขามันบ้างนับฟันบ้างนะครับ นี่ครับผมก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของคน คนที่เขาเคยเลี้ยงนะครับโอ้มันนี่มาแล้วนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวโดนควายดีดนะวันนี้มานี่มาหาพี่เร็วตัวนู้นนะครับตัวนู้นค่อนข้างอ้วนนะครับแต่มันเตี้ยๆไปหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับ เขามาให้เพื่อนผมมายี่สิบตัวนะครับ เพื่อนผมเข้าเข้าแบบเขาเรียกเป็นโครงโครงการหรือว่าอะไรนี่แหละครับ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือครับ เนี่ย นี่ ตัวนี้ ค่อนข้างมีอายุนะครับ เนี่ยครับน่าสงสารมันนะครับ มันก็ร้องอ่ะเดี๋ยวผมจะผูกคอมันนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผูกเดี๋ยวถนตะพายดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้ลุงเข้ามาแทงให้ครับ ให้ลุงที่อยู่เนี่ยครับ ลุงทานะครับ มาแทงจมูกให้ แล้วก็ขยับขยับเชือกของไอ้บัวลอยนะครับ มันก็เริ่มอันนี้แล้วครับ เริ่มแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมว่าจะไปเอาควายมาตั้งนานแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละครับ พรุ่งนี้ว่าง หรือว่าเย็นนี้ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมโทรหาลุงเขาก่อนนะครับ ผมจะไปเอาควายมาทับเนี่ยครับ หรือว่าผมจะทำเล้า ไปทำคอกไอ้นี้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ต้องเอาควายตัวผู้มาไว้เนี่ยประมาณสัก สี่ห้าวันนะครับ ให้มันทับ แม่ชบานะครับ มันทับได้นานแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้เอามาสักทีนะครับ เนี่ย เนี่ยแม่ชบา ลูกมันจนพอจะสามเดือนแล้วครับ สามเดือนกว่าแล้วนะครับ เกิดมาที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบมิถุนายนนะครับ เอ้ยยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ ไม่ใช่ยี่สิบมิถุนายนยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ นี่พามาชมตัวนี้บ้างนะครับนี่คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปควายควายนะครับ คลิปควายทั้งคลิปเลยนะครับ เราจะมาอัปเดตน้องควายนะครับ สมาชิกใหม่ของเรานะครับ ตอนนี้วิมานดินฟาร์มก็มีประมาณ เอ้ยไม่ประมาณนะครับ มีเจ็ดตัวครับ ควายนะครับ ทั้งหมดนะครับเจ็ดตัว เจ็ดตัวเป็นตัวเมียสามนะครับ ตัวผู้สามนะครับ แล้วก็ ลูกน้อย ตัวเล็กๆนั่นตัวผู้นะครับ ตัวผู้สี่นะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่นะครับ ใช่นะครับ เอ้ย ตัวเมียสี่นะครับ ผู้สามนะครับ เมียสี่ผู้สามนะครับ ตัวเมียมีน้องน้องกำไลทองอีกตัวนึงนะครับ ไอตัวเล็กๆนี่มันตัวผู้นะครับ เนี่ยครับ ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ตั้งชื่อให้มันว่าไอลูแปงนะครับลูแปงนะครับ <laughs> นี่ไอลูแปง ครับผมจะเลี้ยงมันจนโตเลยครับ ลูแปง <laughs> เดี๋ยวจะฝึกมันฝึกมันให้คุ้นเลยครับ ฝึกตั้งแต่น้อยๆนะครับ ไอ้บัวลอยมันมึนนะครับ ฝึกไม่ได้นะครับไอ้นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแลกควายแม่นะครับ แลกควายตัวเมียนะครับ ลุงเขามาติดต่อแลกนะครับ แต่ว่าลุงเขาต้องต้องเพิ่มตังค์ให้ผมนะครับ เพราะว่า ไอ้บัวลอยมันโตกว่าไอ้ตัวที่จะแลกนะครับ เนี่ยเล่นกับเขาไปหมดนะครับ เล่นกับหมาเล่นกับ เล่นไอ้มันเนี่ยมันนี่ไปไหน มันนี่ไปไหนวะ มันนี่เอ้ย นี่มาหาพี่เร็วนู่นอยู่นู่นไอ้มันนี่ <laughs> มันนี่มาหาพี่เร็วมาเล่นกับน้องเร็ว เนี่ยจับได้ครับ จับได้เนี่ย มันไม่หนีนะครับอุ้ยแม่มันมาแล้วแม่มันมาแล้ว แม่มันห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอานมมาป้อนมันอะให้มันคุ้นนะครับให้มันคุ้นเวลาเรียกนี่ให้หมาเลย เนี่ยครับ ทำไมฮะมันหวงลูกมันครับมันหวงลูกมันดูเล่นกับหมาครับ <laughs> เพื่อนใหม่ครับไอ้พวกนี้มันดมหมดครับเห็นอะไรมาใหม่ๆไม่ได้นะครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดต อัปเดตอันนี้อีกนะครับเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ผมผมซื้อรถไว้ฟาร์มแล้วนะครับมีรถใหม่มาแล้วนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ชมนะครับรถเป็นรถกระบะนะครับกระบะตอนเดียวนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมนะตอนนี้เอาไปติดคอกอยู่ครับ ซื้อมาเช้านี่นะครับ เป็นรถมือสองหรือมืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ายังดีครับพรบครบนะครับแล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ชมนะครับเป็นตัวแรงของฟาร์มเรานะครับเอาไว้ขี่ไว้ไว้ขับเข็นฟางนะครับเข็นหญ้านะครับแล้วก็เข็นพวก พวกไม้มาเผาถ่านอะไรพวกนี้ครับผมไปติดคอกเขาแถมคอกมาด้วยนะครับในพรบก็ก็มีแจ้งว่ารถมีคอกนะครับ เป็นคอกข้างๆนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ชมนะครับรถสีขาวนะครับค่อนข้างเท่ครับแต่ปัญหาคือผมยังขับไม่เป็นนะครับเดี๋ยวต้องหัดนะครับ <laughs> เดี๋ยวหัดหัดขับรถกันนะ ขับรถขับรถยนต์ไม่เป็นนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็มาอัปเดตเด็กๆนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราพาไปชม ชมเด็กๆที่ออกใหม่นะครับผมออกเอาออกมาเมื่อวานนี้นะครับเป็นลูกไก่นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับนี่ครับเราพามาอัปเดตน้องควายนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดต ลูกไก่กันก่อนนะครับนี่ครับเดี๋ยวกลับมาดูนี่อีกทีนึงนี่ก็เป็นเด็กๆที่ผมมาออกใหม่เมื่อวานนี้นะครับเนี่ยครับเมื่อคืนนี้เราออกจากตัวเมื่อคืนนะครับ ไอ้ที่มีจุดๆบนหัวนี่คือเล็กฮอนนะครับ เนี่ยครับเล็กฮอนอันนี้ไก่ประมาณสองสามวันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไก่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะครับเนี่ยครับแล้วก็มีลูกห่านน้อยครับลูกห่านนี่ผมผมขายนะครับเนี่ยครับมีสามตัวนะครับขายสามตัวนะครับ เนี่ยลูกห่านน้อยนะครับ นี่ นี่สองตัวนะครับแล้วก็อยู่นี่ตัวหนึ่งนะครับอยู่นี่สองตัวมาครับตัวหนึ่งนู่นนู่นนู่นอยู่นู่น แล้วก็อันนี้เป็นเป็ดบาร์บารี่นะครับรุ่นประมาณ ประมาณน่าจะ เดี๋ยวผมต้องดูวันน่าจะประมาณสองสัปดาห์นะครับเนี่ยครับหกสิบห้าบาทครับสองสัปดาห์ นี่ครับ นี่ครับเด็กๆติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าถ้าใครสนใจนะครับเป็นพวกออสตราลอปนะครับแล้วก็มีเล็กฮอนนะครับ บาพลีนี่บาพลีนี่ผมว่าจะเก็บทำพันธุ์นะครับแล้วก็มีรถแดงบางส่วนนะครับ รถแดงออสเตรเลียก็ที่มีบนหัวจุดๆนะครับ อันนี้ก็โตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับเนี่ยครับ นี่ พวกนี้ก็เป็นพวกไก่ดำแล้วก็พวกไก่ชนน้อยนะครับ แล้วก็มี มีโรดไอแลนด์เลสบางส่วนนะครับแล้วก็ออสตราลอปตัวโตก็มีนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็คอกคอกที่โตๆแล้วอยู่ก็อยู่ข้างข้างหลังนะครับ ที่ผมพาไปดูในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ต่างราคานะครับ นี่ครับก็กลับมาดูน้องควายนะครับ มาปิดคลิปที่น้องควายนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปควายนะครับ เรามาพามาอัปเดตเด็กๆในฟาร์มกันนะครับ ที่ คอกแห่งนี้นะครับ ก็มีแต่ควายนะครับ อย่างอื่นยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคอกไว้นะครับ ทำคอกพวก พวกห่านแล้วก็ไก่งวงนะครับ จะอยู่บริเวณเนี่ยครับ เดี๋ยวผมดูดูก่อนว่า ว่า มัน มันจะคุยหญ้าผม ให้แบบว่า ถอนรากถอนโคนออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนึงครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะจัดแจงเรื่องท่อใหม่นะครับ ตรงนี้มันควายมันเข้าไปได้นะกลัวมันจะเหยียบนะครับ เดี๋ยวผมเอาเอาหลักมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พามาอัปเดตน้องควายนะครับ ที่มาใหม่นะครับ เป็นสมาชิกใหม่ของวิมานดินฟาร์มครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วนะครับสำหรับ น้องควายของเรานะครับ แต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ผมมาตั้งชื่อให้ไอตัวนี้ตัวตัวเดียวนะครับเนี่ยครับไอลูแปงนะครับ <laughs> ลูแปงก็คือเป็นเป็นจอมโจรนะครับ ของฝรั่งเศสนะครับ ที่ มีความสามารถเก่งมากนะครับ ผมชอบมากครับ ผมชอบดูเกี่ยวกับพวกหนังแล้วก็การ์ตูนพวกนี้ครับ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือน ชื่อ Facebook ของผมนะครับ เป็นนักมายากลใต้แสงจันทร์นะครับ จอมโจรคิดนะครับ จอมโจรคิดก็เป็นจอมโจร ในการ์ตูนนะครับการ์ตูน บุรุษรัตติกาลนะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ ส่วนมากผมชอบโคนันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีตัวละครเป็นจอมโจรคิดเข้ามาในเรื่องนะครับ เขาเก่งนะครับ เก่งมากนะครับ ผมชอบนะครับ อันนี้ตัวนี้ชื่อลูแปงนะครับ ลูแปง นี่ตัวเนี้ย มาครับพี่เร็วมาพี่ ไม่รู้แม่มันจะห่วงหรือเปล่านะครับ <laughs> เนี่ยจับปุ๊บมันมองหน้าเลยนะครับแม่มันมองหน้าผมนะครับ มาเร็ว มาเร็ว นี่เลี้ยงให้มันอ้วนๆตัวใหญ่ๆเลยครับมาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม เดี๋ยวโดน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 